เรื่องภิกษุสำคัญว่าตนได้มรรคผล ดังได้ยินมาว่า ภิกษุทั้งหลายเรียนพระกรรมฐานในสำนักพระศาสดาจารย์แล้ว ทูลลาพระพุทธองค์ ไปเจริญสมณธรรมอยู่ในอรัญราวป่า ก็ได้ปีติห้า และโอภาสบังเกิดขึ้นแก่ตน จึงมีทิฏฐิวิปลาส สำคัญว่าตนได้ซึ่งพระอรหันต์ตัดกิเลสขาด จึงพากันมาเฝ้าพระโลกนาถในเมืองสาวัตถี ครั้นสมเด็จพระบรมศาสดาทรงพิจารณารู้ว่า ภิกษุทั้งหลายยังไม่ได้มรรคผล พระพุทธองค์ทรงตรัสใช้ให้พระอานนท์อยู่ที่ประตูพระเชตวัน เมื่อเห็นภิกษุทั้งหลายนั้นมา ก็ให้พากันไปสู่ป่าช้าแล้ว จึงให้เข้ามาในวิหาร พระอานนท์รับพระพุทธฎีกา แล้วก็ไปคอยอยู่ที่ซุ้มประตูพระเชตวัน ภิกษุทั้งหลายก็พากันมา พระอานนท์จึงบอกว่า ท่านทั้งปวงจงไปสู่ป่าช้าก่อนเถิด แล้วจึงกลับมาเฝ้าพระศาสดาต่อภายหลัง ภิกษุทั้งหลายได้ฟังก็พากันไป ในการครั้งนั้นยังมีหญิงคนหนึ่ง มีอายุได้สิบห้าสิบหกปี อย่างอ้วนพี เป็นโรคปัจจุบันตายคล้ายกับนอนหลับ รูปทรงยังสวยสะอาดปราศจากมลทิน คนทั้งหลายนำไปทิ้งไว้กลางป่าช้า ไม่มีผ้านุ่งห่มจะปกปิดกาย นอนหงายอยู่ในประเทศที่นั้น ภิกษุทั้งหลายพากันพิจารณาเห็นของที่น่ารักใคร่ ใจก็เสน่หา บังเกิดราคะขึ้นในสันดาน จึงรู้สึกว่ายังไม่สิ้นกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร ขาดจากสันดานได้ จะต้องทำความเพียรต่อไปในเบื้องหน้า ข้าพเจ้าชักนิทานมาเพื่อจะให้เห็นว่า กามาสวา ทิฏฐาสวา เครื่องดองคือกามคุณทั้งห้านั้นก็ดี เครื่องดองทิฏฐิวิปลาสนั้นก็ดี เป็นข้าศึกแก่มรรคผล อย่างอวิชชาสวา เครื่องดองคืออวิชชา ได้แก่โมหะ ความหลงไม่รู้เท่าสังขาร คือเจตนาตัวกรรม ทำบุญและบาป เป็นผู้ตกแต่งให้ปฏิสนธิวิญญาณเป็นรูปนาม เกิดแก่เจ็บตายในภพทั้งสามนี้ เป็นเครื่องดองสัตว์ทั้งหลายไว้ ให้เวียนว่ายอยู่ในวัฏฏสงสาร เมื่อได้ปัญญารู้เท่าสังขาร จิตก็เป็นอุเบกขาญาณอยู่กลางๆ ไม่รักสังขาร ไม่ชังสังขาร เหมือนบุรุษคนหนึ่ง มีภรรยาเป็นที่รัก มีการถนอมเลี้ยงกันมาช้านาน ครั้นภรรยามีจิตคิดเป็นพาล ทำนอกใจสามี ไปยินดีคบชายอื่นมาเป็นชู้ ฝ่ายบุรุษสามีรู้ก็เสียใจ สิ้นความรักใคร่เสน่หา บุรุษนั้นก็หย่าภรรยาให้ขาดจากกัน ตั้งแต่วันนั้นมา จิตของบุรุษนั้นก็เป็นอุเบกขา ไม่รัก ไม่ชังภรรยาเหมือนแต่ก่อน ถึงจะเห็นหญิงนั้นไปนั่งไปนอนกับชายใด บุรุษนั้นก็ไม่โกรธไม่เสียใจ และดีใจ เพราะคิดว่าไม่ใช่ภรรยาของเรา ให้ทำจิตให้เป็นอุเบกขาเหมือนบุรุษที่หย่าภรรยาขาดจากกัน มรรคนั้นได้แก่อะไร แก้ว่า ได้แก่ศีล สมาธิ ปัญญา หนึ่ง ทั้งสามนี้เรียกว่าองค์แห่งมรรค ด้วยธรรมทั้งสาม คือศีล สมาธิ ปัญญา เป็นเครื่องฆ่ากิเลสให้ตาย ครั้นฆ่ากิเลสตายแล้ว จิตก็บริสุทธิ์ เสวยสุขในวิมุตติ เรียกว่าผล ความว่ามรรคเป็นเครื่องฆ่ากิเลส ผลเป็นผู้เสวยสุขที่เกิดขึ้นแต่มรรค เปรียบดังบุรุษที่ได้เสวยสมบัติแล้ว ก็เป็นสุข สมบัติเป็นตัวมรรค สุขเป็นตัวผล ครั้นได้สำเร็จมรรคผลแล้ว กิเลสก็ดับขาดสูญสิ้นไปจากสันดาน เรียกว่า อุปาทิเสสนิพพาน คือองค์พระอรหันต์ตัดกิเลสให้สิ้นไป ขาดจากตัวอนุสัยทั้งสองประการ ดังรับประทานวิสัชนามา ฉะนี้